สวัสดีครับผม สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาตามเลขพ่อผ้าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพ่อผ้าแล้ว เพราะว่าโทรหาน้องอามน้องอามพอดีน้องอามมันติดธุระอยู่เพิ่น เทปูนอยู่บ้านอยู่ครับบ่ทันแล้วก็เลยว่าให้ช่องอำพล channel เนี่ยมาถ่ายก่อนครับ แล้วก็เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิได้รับโชคใหญ่กันแล้วเนาะก็อีก 2-3 มื้อนึงพี่น้องก็เลยสิมาถามพ่อผ้าเบิ่งว่า งวดนี้เลขสิเคลื่อนไปบ่หรือสิเป็นตัวใด แต่ว่าเลขพ่อผ้ามักจะเป็นจังซี่นะครับ พี่น้องมักจะถ้าบ่เคลื่อนไปแต้มสองแต้มก็ มักจะมาออกตามหลังครับพี่น้อง งวดที่พ่อเราบอกวันที่16 กุมภา พ่อเราบอกงวดวันที่16 กุมภาเนี่ย375นะ35 37 73 75ที่นี่เลขที่พ่อบอกมันมาออกของวันที่1มีนาครับพี่น้อง ออกตามหลังก็มีครับเลขพ่อมักจะเป็นแบบนั้น ถ้าบ่เคลื่อนแต้มหนึงก็ สิออกตามหลังแต่ว่า ก็อยากตามเลขของพ่อผ้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆทุกๆงวดเนาะเพราะเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พ่อเราสิมีเลขตัวใดให้เบิ่ง เลขพ่อเราฝันดีบ่สิได้ตัวใดก็ติดตามรับชมไปนำกันเลยครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเลยครับ
เสียงแล้วมัน เสียงเลข5885นี่มัน ฝันว่าได้ยิงปืนมันสิลงมาเป็น81แล้วพี่น้อง581กับ81 นี่ล่ะ
581 581กับ 81
ย่างขึ้นไปกับ82 83มาเกินนี่
อ๋อของงวดนี้แมันบ่พ่อ
ของงวดวันที่16ดิ
16 กุมภาพันธ์64นี่แม่นบ่ ฝันดีบ่พ่อ
ฝันดีอยู่
โอ
พ่อ้ ก็ว่าสิติดตามซื้อใต้ดินอยู่น้ำเพิ่นอยู่นี่ เลข581
อัน เองเที่ยวก่อนที่ช่องนุ่มอามาทายพ่อแม่นเลขตัวเดียวกันบ่พ่อ
แม่น
โอ้เป็นตัวเดียวกันบ่เขียนตัว
บ่
โอ้แสดงว่าพ่อ เรายังยืนยันคือเก่าเนาะครับพี่น้องว่าเลขที่พ่อฝันนี่ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ โอ้ก็ถือว่าดีอยู่ ถือว่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะกับเลขพ่อผ้า อ่ะพ่อลองบอก พี่น้องอีกจักรอบหนึงเบิ่ง
ซื้อเอาเด้อ581คันผู้มัก เป็นแนวทางไว้คิดไปเบิ่ง81 581แล้วก็81 81 82คันขึ้น
อืม มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ข้าวนี่กับ 80% อยู่ดอก
เอา80%โอ้ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์หลายเลย
ย่านแล้วมันที่ถอยหลังไปออก <laughs> คือมันออกมาแล้วล่ะ
แม่นแต่ว่า
แต่ว่ามันบ่ใครพลาดปานไหนหรอกพลาดกะที่บ่หลาย แต้มหนึ่งสองแต้ม
แม่มันจะเคลื่อนเนาะพ่อเนาะ
บางที่มันก็เคลื่อนนะ เจ้าไข่เพิ่นก็เมื่อนั้นก็มา เอามาเสียงมึงเจ้าไข่เพิ่นน่ะ ฝันว่าเห็นผู้เฒ่าเอาปืนมาให้มันก็ เขาเอาปืนมาให้ปืนลูกซองเงาว่ายิงออกนัดหนึ่ง มันก็สิเป็น81ก็เลย
อ๋อปืนเป็น8
ปืนนี่มันสิเป็น8อยู่แล้ว
ออกนัดหนึ่งก็เป็นหนึ่งเด้อพ่อ
มันก็ต้องเป็นหนึ่งอ้ยู่แล้ว
โอ โอ
เพราะว่า
้
เคยฝันทุกเที่ยวมันสิเป็นแบบนี้
อืม
คันฝันว่าได้ปืนได้หยังมานี่มันสิเป็นเลข81ตลอด81 82ตลอด
อืม สุขภาพพ่อเป็นจั่งใดนะครับช่วงนี้
ช่วงนี้มันก็อยากนี่แน่อยู่ยากะสิเบิดแล้วล่ะยาเบิดหนึ่งว่าหนึ่งว่าสิไปเอามื้อนี้บ่ทันได้ไปขอหมอ
ได้เป็น
มีรถไปอยู่
อืม อืม
ยาแก้โรคหอบนี่แหละยาพ่นยาหยังนี่มันเบิด ต้องไปเอาโรงพยาบาลมันบ่ไปเอาก็ไปซื้ออยู่ร้านมันก็แพง
อืม
หลอดหนึ่งก็200 บาท ชุดหนึ่งมันสิมีสองหลอดเขาเอา500พุ่น
อืม บ่เป็นหยังพ่อเนาะพ่อทำบุญมาหลายๆอยู่มาหลายอยู่ก็ ทั้งชีวิตแล้วก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงป่วยก็ป่วยบ่แรงดอกพ่อน่ะ
ขอให้ เป็นไอเป็นหอบธรรมดานี่แหละย่างได้ไปได้อยู่
อืม กินยาก็หายเนาะพ่อเนาะ
ย่างไรนกไรหยังก็ได้อยู่ ย่างเล่นน้ำเถียงน้ำไห้น้ำหน้าอยู่นี่แหละวนไปวนมาอยู่นี่
ปั่นจักรยานไปบ้านแน่เนาะ ก็แข็งแรง
ย่ำไปบ้านก็ขี่จักรยานไป ขี่จักรยานไปได้อยู่ หอดบ้านอยู่
อืมก็ถือว่าดีเนาะพ่อเนาะปั่นจักรยานได้นี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
ไปไปมามาไปหน้าซูมือเข้าบ้านซูมือละมัน ยันหนาวยันน้อยก็มื้อวันเป็นหูบอาบน้ำใส่แดดเป็นหูบไข่หูบนี่
ครับ
เลยเข้าบ้าน
ก็ โอเคนะครับพี่น้องเนาะกับการมาขอเลขจากพ่อภาก็ถือว่า ได้เลขเด็ดๆงามๆอยู่ที่พ่อเราบอกก็ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเอา เพราะว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้องก็ ขอบคุณพ่อหลายๆที่เป็นธุระมาเว้าโชคลาภบอกพี่บอกน้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพ่อสวัสดีครับพ่อครับสุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคนให้โชคให้มัน FC